โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเนี่ยผม Themejk นะครับผมวันนี้อยากเล่น Minecraft เวอร์ชัน 1.21 EP ที่ 9อะฮะแต่ว่า อันนี้จะเป็น EP ที่ 9.5 นะ เพราะว่า EP ที่ 9 เนี่ย ผมไปหาอีไลต้าใช่ไหมแต่ไฟล์ไม่เสีย คือ คลิปเกือบทั้งคลิปมันกระตุกนะ มันก็อาจจะมีบางช่วงที่มันดูได้ แต่มันกระตุกเยอะมาก อย่างเดี๋ยวผมตัดช่วงที่ได้อีไลต้าให้ดูแล้วกัน เรียบร้อยแตก อุ้ย ดาบอะไร มันคืออะไรวะ ช่างแม่ง ลงทับโอ้ยคือเป็นคำสาปไม่เอา มาทิ้งไว้นี่ ดาบเหล็กเป็นอัน เอาเก็บไว้ก่อน ปีกอะไรจ้า ได้มาแล้ว โอ้โห โอ้โห ปีก ได้ปีกมาแล้ว นี่แหละฮะ ก็ ดีที่ช่วงนี้มันยังไม่กระตุก แต่ว่าช่วงต้นคลิปกับท้ายๆคลิปเนี่ย โอ้โห แม่งโคตรกระตุกเลย นี่แล้วตรงนี้ไข่มังกรนะผมสร้างไว้ แล้วก็ตัวโต๊ะ enchant นะผม นี่ผมได้ enchant ของไปบางส่วนแล้ว อันนี้ผมก็ได้มาจากตัวของไอ เรือไอ End City นะฮะ เกาะอันนี้ก็เหมือนกันได้มา เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ พูดผิด อันนี้เกาะผมเอง ส่วนอันเนี้ยผมได้มา ดาบทองนี่เหมือนกัน ดาบทอง mending นะทุกคน shovel อันนี้ก็ได้มาเหมือนกันนะฮะ ใน EP นี้ผมกะจะทำฟาร์ม monster นะ เพราะว่า ผมต้องการอันนี้ไง ผู้มันต้องใช้กระดาษกับ อะไรนะ gunpowder ใช่ใช่ ก่อนอื่นเลยผมต้อง ทำฟาร์ม sugar cane ด้วย อ้อยอะฟาร์มอ้อย นี่ไง มีอ้อยอยู่ เพราะผมเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาไปปลูกก่อนแล้วกัน ปลูกตรงนี้ก็ได้ อ่ะ ปลูกไปก่อน
ที่มันน่าจะหาง่าย
เหมือนจะมีคนมาเยี่ยมนะ ไหนแม่งเด็กจะร้องหนแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยมึงอยู่ไหน อ๋อนี่ไง เฮ้อคอแม่มึงอ่ะ ไอ้สัส มึงก็ด้วย เชือกฟรี เชือกฟรี ไป ดูคลิปต่อดีกว่า
โอเคไหนดูซิทำได้
โอเคครับผม เท่าที่ผมดูนะ มันต้องใช้บล็อกจำนวนมาก ซึ่ง ผมไม่ได้เน้นความสวยงามอยู่แล้วนะ ปกติคนส่วนใหญ่ผมไปดูแล้ว คนส่วนใหญ่เขาใช้หินสร้างกัน ไม่ ผมใช้ดินครับผม ล้างเลย ผมคลิกทีเดียวเนี่ย แม่งขุดแบบเงา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคโครงเสร็จแล้วนะฮะ
มานี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ต่อไปเราก็ทำเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราเสริมความสูง
ผมว่าผมต้องเพิ่มตรงนี้
นี่นะครับปึ๊บ ปึ๊บ
โอเคครับผมสิ่งต่อไปที่ผมต้องใช้นะผม เดี๋ยวผมวางบล็อกตรงนี้ไว้สิ่งต่อไปที่ผมต้องใช้ผมต้องใช้พรมฮะ ซึ่งพรมหาได้จากแกะ ซึ่งใช่ครับผมไม่มีแกะถ้างั้น เดี๋ยวผมน่าต้องทำฟาร์มแกะได้ฮะ
A few moments later.
ผมมีคนคอมเมนต์มาว่าไม่เห็นหน้าผมเลย ก็ แกทำไงอ่ะ ไม่ได้มองหน้าคุณแค่มองหินแค่นั้นแหละ มาเกะมานี่มา มีเพื่อนมาหาแล้ว อย่าเรียกว่าเพื่อนเลยทางฝูงเลยมากกว่า โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะเลย เบ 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 โอเคผมเดี๋ยวผมรอมันสัก5 นาที โอเคเราไปปรับฟาร์มกัน ไม่สิผมต้องไปหมู่บ้านไปลากแมวมาแล้วหมู่บ้านก็ไม่ได้อยู่ไม่ไกลมากนะแต่ก็ไม่ใช่ใกล้ๆก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันกว่าที่ผมจะ ลากแมวมาถึงที่นี่ เชือกนี่ไง2 อัน เอาเลยพอวะ ตาย5 ตัวเอง ผมว่าไม่พอให้แมวแน่เลย นี่แมว เป็นแมวดำนะ ไปไหนจ้า นี่ กลับมาก่อน แมวพ่อมึงอะกลับมาก่อน ไปไหน มานี่ มานี่มานี่ จะไปไหนจ้ากลับมาให้กูให้อาหารก่อน กว่าจะจับได้มึงนี่ จับยากอุ๊ยขอโทษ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  จับยากชิบหายเลย ปิด โอเครอนี่นะรอนี่ ห่อพ่อห่อแม่ ผมมาหาดูแป๊บเผื่อเจอแมวเพิ่ม ผมต้องใช้แมว นั่นไง นั่นไงแมว แมว นะครับผมตามสเต็ป Gas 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 เอามา ไปไหนกลับมานี่ ให้กูป้อนก่อน แมวพอแมวแม่ ให้กูป้อนอาหารก่อน กว่าจะจับได้นะมึง โอเคแมวดำ2ตัวเลย มาสองตัวสองตัว อันนี้มา เราไปว่ายน้ำกันเถอะเพราะเนี่ยมีแมวอีกตัวหนึ่ง มา เร็วหน่อย นายดูคนอื่นเขารักกันไปก่อนนะ นั่ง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  เดี๋ยวพอลูกแมวเนี่ยนั่งก่อนเลย มันไม่เคยอยู่นาน ไปห่วงลูกมึงไงไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกมันก็ต้องอะไรสักอย่างหนึ่งกับเพื่อนมึงอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มา ผมจำไม่ผิดนะมันต้องวางตรงนี้ ก็ นี้กดใหม่ กดใหม่หนู แป๊บนึงโอเคอย่างนี้ปะวะ แป๊บนึงนะครับ โอเคถูกต้องแล้วก็ ตรงนี้ ตรงนี้ ก็อันนี้ โอเคประมาณนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็เป็นตรงนี้ ถูกไหม โอเคถูก ที่ผมต้องทำนะผมคือขุดข้างล่างนี้4บล็อก อันนี้3ใช่ไหม เดี๋ยวอ่ะ3บล็อกแล้วผมก็ต้องวาง trapdoor ตรงนี้ trapdoor ไม่ใช่ ที่กับเราตรงนี้ปิด ปิด ปิด กดไปบล็อกหนึ่ง วิโย what the fuck เวลาพี่ตรงเนี้ย ที่อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนนะ เย็นอีกแล้วเหรอวะ อย่างแรกเลยผมต้องวางน้ำตรงนี้ หมดอีกแหละมันหมดบ่อยจิ๊บหายเลย ผมวางน้ำทางนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปนอน น้ำมาสุดที่ตรงนี้ ผมก็ต้องขุดลงตรงนี้ ผมวางลงไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปเอา copper มา ไปนอนกัน ผมต้องใช้ trapdoor อีกนะต้องใช้อีก แมว โอเคเอาบนชั้นแรกก็เสร็จแล้วนะฮะ อันนี้คือชั้นแรกเสร็จแล้วนะผมใช้ trapdoor ก็ โอเคเราไป ทำชั้นถัดไปดีกว่า ซึ่งอย่างแรกแล้วผมต้องใช้ปลานะปลาไม่มี ต้องผสมพันธุ์แมวเพิ่ม
ครับไปเลย หนึ่งสอง
เอาล่ะ เอาล่ะ แมวน้อย ถึงเวลาที่มึง จะต้อง มานี่ พ่อตรงนี้ ขอโทษ มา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  ลงมา ลงมา อย่างอันนี้แน่ ไปไปไป จำที่ จำที่ ไปจำที่ ประจำที่ นี่แหละ โอเค เดี๋ยวผมชั้นนี้เสร็จแล้ว เหลือค่าวางแท็บดอผม วางพอไหมวะ โอเค เอาเป็นว่าเรามาเริ่มวาง โอ เค เหลือดินชุดหนึ่งพอดี โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้ตัวฟาร์มก็น่าจะเสร็จแล้วนะ เหลือ hopper ใช่ เหลือแค่ hopper ก็ต้องแปะไปนี้ ได้แล้ว ฟาร์ม creeper โอเคผมได้แล้ว สิ่งสุดท้ายที่ผมต้องทำคือจุด AFK นะ มันต้องต่อไปสูง 120 บล็อก ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าบล็อกจะพอไหมเนี่ยประเด็น บล็อก 120 บล็อก โอ้เวนไม่พอ ใครคิดว่าพอ เยอะขนาดนี้ ไม่พอก็ไม่รู้ยังไงละ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย AFK ใช่ไหม ผม โอเค ตอน 1 2 ตัวนี้ y 184โอเค120บล็อกพอดี เฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ มี creeper ลงมา มี creeper ลงมาเห็นกับตาตัวไหม ผมจะได้ผลเนาะผมได้ gunpowder มาจริงๆอ่ะ โอเคถ้างั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไป craft พลุกันหน่อยดีกว่า โอเค แล้วก็กระดาษแล้วก็ gunpowder พลุ เย่ พลุมาแล้วเดี๋ยวผมเก็บ gunpowder ไว้ในนี้ โอเค ฉะนั้นเรามาลองใช้พลุกันนะครับ ทุกคนเรามีผู้ใช้กันแล้ว โอเคครับทุกคนถ้างั้นผมขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดกันด้วยนะ